สวัสดีครับทุกท่านครับ การบรรยายคราวนี้จะเป็นการบรรยายเนื้อหาในบทที่ แปด ของหนังสืออุณหพลศาสตร์เบื้องต้น โดยอาจารย์ทศพลเขตเจนการนะครับ การบรรยายเนื้อหาในส่วนนี้เนี่ยจะเป็นการอธิบายตัวอย่างที่ แปดจุดหนึ่ง กับ แปดจุดสอง ในหนังสือนะครับ ลองดูว่าความรู้เรื่อง entropy ที่เราเพิ่งได้มาเนี่ย มันสามารถเอาไปวิเคราะห์วัฏจักรหรือกระบวนการได้ยังไงบ้างนะครับ ลองดูตัวอย่างแรก มันจะเป็นวัฏจักรการทำความเย็นนะครับ ที่เป็นวัฏจักรคาโนนะครับ แล้วก็ใช้สารทำงาน อาร์ หนึ่ง สาม สี่ เอ นะครับ เขาบอกว่าได้รับความร้อนเข้าที่อุณหภูมิ ศูนย์ องศานะครับ ก็คือ evaporator เนี่ยทำงานที่อุณหภูมิ ศูนย์ องศานะครับ แล้วก็กระบวนการนี้เนี่ยทำให้สารทำงานเปลี่ยนสถานะจากของผสมอิ่มตัวกลายเป็นไออิ่มตัวนะครับ ตอนนี้เนี่ยเรารู้ข้อมูลว่าทางเข้าของ evaporator เนี่ยนะครับ จะต้องเป็นของผสมที่อุณหภูมิต่ำ ทางออกก็จะต้องเป็นไออิ่มตัวที่อุณหภูมินี้นะครับ ส่วนกระบวนการระบายความร้อนเนี่ยเกิดขึ้นที่อุณหภูมิ หกสิบ องศา เขากำลังบอกว่าคอนเดนเซอร์ทำงานที่อุณหภูมิ หกสิบ องศาเซลเซียสนะครับ พอระบายความร้อนทิ้งไปแล้วเนี่ย ตัวสารทำความเย็นที่ออกมีสถานะเป็นของเหลวอิ่มตัวนะครับงั้นเขากำลังบอกว่าที่จุดที่สามเนี่ย สถานะของสารทำงานเป็นของเหลวอิ่มตัวนะครับ สิ่งที่เขาถามก็คือว่าหนึ่งความดันของสารทำงานที่ออกจากคอมเพรสเซอร์คือตำแหน่งที่สองเนี่ยความดันเป็นเท่าไหร่นะครับ ขอไข่ก็คือค่า ซี โอ พี ของระบบนี้เป็นเท่าไหร่นะครับ การจะคำนวณ ซี โอ พี ได้ก็แปลว่าเเราต้องรู้อะไรบ้างนะครับ จริงๆเราต้องรู้ คิว แอล เป็นเท่าไหร่ เราต้องรู้ ดับเบิลยู เข้านี่เป็นเท่าไหร่ แต่บังเอิญข้อนี้โชคดีว่ามันเป็นวัฏจักรคาโนนะครับ ซึ่งพอเป็นวัฏจักรคาโนปั๊บเนี่ยประสิทธิภาพหรือว่าค่า ซี โอ พี เนี่ยมันขึ้นอยู่กับอุณหภูมิเพียงอย่างเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเรารู้อุณหภูมิสองตัวนี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะคำนวณ ซี โอ พี ได้เลยนะครับ ส่วนอันที่สามคือเขาถามว่าค่าคุณภาพ ไอ ก่อนเข้า evaporator เนี่ยเป็นเท่าไหร่นะครับ คือเขาถามว่าที่สี่เนี่ยที่จุดที่สี่เนี่ยค่า x เป็นเท่าไหร่นะครับ คราวนี้เราจะทำอันนี้ได้เนี่ยเราก็จะเอาความรู้เรื่องวัฏจักรคาโน แล้วก็เราจะเอา ที เอส diagram ของวัฏจักรคาโนอันนี้เนี่ยมาช่วยในการวิเคราะห์นะครับ ข้อมูลจากโจทย์เนี่ยเราจะเห็นว่าเครื่องทำความเย็นอันนี้เนี่ยทำงานที่ระหว่างสองระดับอุณหภูมินะครับ ก็คือศูนย์องศาเซลเซียสกับหกสิบองศาเซลเซียสนะครับ เราก็ลาก ที เอส diagram แล้วเราก็ลากเส้นระระดับอุณหภูมิสองระดับนี้ขึ้นมาก่อนเลยนะครับ ทีนี้ ต่อไป จุดที่เรารู้แน่ๆว่ามันอยู่ตรงไหนเนี่ยคือพอเราลากเส้นเราลาก ที เอส diagram นะครับเราก็ลากเส้นโค้งระฆังคว่ำเนี่ยมันก็คือเส้น เอ่อ เส้นซ้ายเส้นฝั่งซ้ายเนี่ยจากจากจุดยอดเนี่ยเส้นฝั่งซ้ายมันจะเป็นของเหลวอิ่มตัว เส้นฝั่งขวามันจะเป็นไออิ่มตัวคล้ายๆกับที่เราวาด พี วี diagram ที เอส diagram เอ่อ T พี วี diagram กับ ที วี diagram นั่นแหละนะครับ อ่ะทีนี้เรารู้ว่าที่ทางออกของ evaporator เนี่ยมันจะเป็นไออิ่มตัวที่อุณหภูมิศูนย์องศานะครับเพราะฉะนั้น จุดที่หนึ่งเนี่ยมันจะต้องอยู่ตรงไหนของ ที เอส diagram ล่ะครับ มันก็ต้องอยู่ที่อุณหภูมิศูนย์องศาถูกไหมครับแล้วมันก็ต้องอยู่บนเส้นไออิ่มตัวนะครับเพราะฉะนั้นจุดที่หนึ่งเนี่ยเราจะจุดลงไปได้เลย นะครับ จุดที่สองที่เป็นทางออกของคอมเพรสเซอร์เนี่ยมันจะอยู่ที่ไหน นะครับ เราวิเคราะห์มาแล้วว่า ในวัฏจักรคาโนเนี่ยคอมเพรสเซอร์มันทำงานเป็นกระบวนการ reversible adiabatic นะครับ ซึ่งเราก็รู้ว่า reversible adiabatic เนี่ยมันมีความหมายว่าเป็น entropy คงที่หรือว่า isentropic ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น เเวลาเราลากเส้น กระบวนการคอมเพรสเซอร์ใน วัฏใน ในบน ที เอส diagram เนี่ย เราก็จะต้องลากเป็นเส้น entropy คงที่ขึ้นไปแบบนี้นะครับ มันขึ้นไปตัด ระดับอุณหภูมิ ที เอช ที่ไหนนะ ตรงนั้นนะก็คือตำแหน่งทางออกของคอมเพรสเซอร์ นะครับ ถัดจากนั้นเราทราบอะไรอีก ข้อมูลจากโจทย์เนี่ยเขาให้ว่า คอนเดนเซอร์เนี่ยทำงานที่อุณหภูมิ หกสิบ องศา สารทำงานที่ออกจากคอนเดนเซอร์มีสถานะเป็นของเหลวอิ่มตัวเพราะฉะนั้น ความหมายก็คือว่า พอไอของสารทำงานเนี่ย มันออกจากคอมเพรสเซอร์แล้วมาเข้าคอนเดนเซอร์แล้วเนี่ย มันก็คายความร้อนทิ้งไปเรื่อยๆที่อุณหภูมิ ที เอช นะครับ เสร็จแล้วขาออกเนี่ยมันจะมาจบตรงการเป็นของเหลวอิ่มตัวที่นี่ นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็รู้ว่าจุดที่สามต้องอยู่ที่นี่แน่ๆนะครับที่ของเหลวอิ่มตัวที่อุณหภูมิ หกสิบ องศานะครับ ถัดไป อของเหลวมันก็จะวิ่งไปเข้าตัว turbine นะครับ เสร็จแล้วจาก turbine เนี่ยมันก็จะออกที่ตำแหน่งที่สี่แล้วก็ไปเข้า evaporator หรือคอยล์เย็นอีกนะครับ ซึ่งเราก็เรียนรู้มาแล้วนะครับว่า ตำแหน่ง turbine ในวัฏจักรการทำความเย็นแบบคาโนเนี่ย มันจะเป็น reversible adiabatic process นะครับก็คือเป็น isentropic process entropy จะต้องคงที่ เราก็ลากเส้นดิ่งลงมาเลยครับจากสาม entropy คงที่ลงมาเลย มาตัดระดับอุณหภูมิ ต่ำหรือว่าอุณหภูมิศูนย์องศาที่ไหนเนี่ย ตรงนั้นก็คือตำแหน่งที่สี่นะครับซึ่งเราก็จะเห็นเลยว่ามันก็ตกในย่านของของผสมเนี่ยแหละครับเพราะว่ามันอยู่ในพื้นที่ระหว่างเส้นของเหลวอิ่มตัวกับไออิ่มตัวนะครับตำแหน่งที่สี่เป็นของผสมนะครับ เขาก็เลยถามว่าค่า x เป็นเท่าไหร่นะครับ เอาละ พอเราไล่กระบวนการแบบนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ยผมก็เริ่มไล่หาข้อมูลครับเพื่อคำนวณตัวแรกก่อน ผมจะหาความดัน ของไอน้ำยาที่ออกจากคอมเพรสเซอร์ซะก่อนนะครับ ที่สภาวะที่สองเนี่ยเรารู้ว่า entropy มันจะต้องเท่ากับสภาวะที่หนึ่งนะครับ ซึ่งสภาวะที่หนึ่งเนี่ยเรารู้ว่ามันต้องเป็นไออิ่มตัวที่ศูนย์องศานะครับซึ่งพอเราไปเปิดตาราง thermo เนี่ย เราจะพบว่ามันมีค่าเท่านี้นะครับเดี๋ยวลองเปิดให้ดูนะครับ ตัวนี้มันเป็น อาร์ หนึ่งสามสี่ เอ ถูกไหมครับเปิดอิ่มตัว ที่อุณหภูมิศูนย์องศาเนี่ยเราจะพบว่า entropy มันเท่ากับเท่าไหร่นะครับนี่ศูนย์องศานะครับ และ entropy ของ ไอ อิ่มตัวมันก็จะมีค่าเท่ากับเท่านี้ หนึ่งจุดเจ็ดสองหกสอง นะครับก็คือค่าที่เราเปิดมาได้ตรงนี้แหละนะครับแล้วผมก็เขียนลงไปบนกราฟด้วยนะครับ เรารู้ว่าที่ตำแหน่งที่สองเนี่ยอุณหภูมิต้องเป็นหกสิบ แล้ว entropy จะต้องเป็น หนึ่งจุดเจ็ดสองหกสอง นะครับบนกราฟเราเห็นว่ามันตกอยู่ในพื้นที่ไอร้อนยิ่งยวดใช่ไหมครับ เราก็ลองไปเปิดเราต้องไปเปิดไล่ดูครับว่า ความดันเท่าไหร่ ถึงจะให้ค่า entropy เท่ากับเท่านี้โดยดูที่หกสิบองศาเท่านั้นนะครับ อันนี้เราก็เปิดดู นะครับ เราลองไล่ดู entropy ก่อนนะครับ เราต้องการอุณหภูมิหกสิบใช่ไหมครับ แล้วก็เราต้องการค่าตรงนี้อยู่ในย่าน หนึ่งจุดเจ็ดสองหกสอง นะครับนี่เพิ่งจะ หนึ่งจุดเก้า เองนะครับ ที่หกสิบองศาตรงนี้ หนึ่งจุดเก้าสาม ยังไม่ถึงนะครับยังอีกไกล หกสิบตรงนี้ยัง หนึ่งจุดแปด อยู่เลยนะครับไปเรื่อยๆ อ่ะคราวนี้เริ่มใกล้เคียงละ มาถึงตำแหน่ง พัน กิโลปาสคาลนะครับตรงนี้ ที่หกสิบองศามันจะเป็น หนึ่งจุดเจ็ดแปด นะครับ แล้วก็ ที่หกสิบองศานี้เป็นจะเป็น หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะครับเพราะฉะนั้นอ่ะผมดูที่สองตำแหน่งนี้นะครับหกสิบองศา entropy หนึ่งจุดเจ็ดแปด หกสิบองศา entropy หนึ่งจุดเจ็ดห้าแปด นะครับ เพราะฉะนั้น เอ่อ อ๋อยังไม่ถึง หนึ่งจุดเจ็ดสองหกสอง นะครับเดี๋ยวผมในผมหยุดเร็วเกินไปละนะครับ ผมไล่หาต่อนะครับ ผมหา หนึ่งจุดเจ็ดสองหกสอง ผมต้องอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้ หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง นะครับหกสิบองศา หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง ขยับไปที่ หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งจุดเจ็ด อ่าอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวพวกนี้เดี๋ยวผมลบลบทิ้งก่อน นะครับ ก็ อ่าอันนี้ลบเดี๋ยวจะสับสนนะครับ ผมหยุดหาเร็วไปหน่อย เอาละ ทีนี้เราต้องการหา หนึ่งจุดเจ็ดสองหกสอง ถูกไหมครับ ที่ตรงกับอุณหภูมิ หกสิบ ผมเจอที่ความดัน หนึ่งพันสี่ร้อย เนี่ยคือ หนึ่งจุดเจ็ดสาม ที่ความดัน หนึ่งพันหกร้อย คือ หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง เพราะฉะนั้น หนึ่งจุดเจ็ดสองหกสอง จะต้องอยู่ระหว่างความดัน หนึ่งพันสี่ร้อย กับ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ เราก็ไปทำ เอ่อ interpolation แบบที่เราเคย เคยทำกันมา เยอะแยะแล้วเนี่ยนะครับ มันก็ไปสรุปตรงที่ ความดัน ณตำแหน่งที่สองเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด กิโลปาสคาลนะครับ เพราะฉะนั้นตอบคำถามแรกข้อกอไก่ไปเรียบร้อยแล้ว ถัดไป เรา หา ซี โอ พี นะครับ เนื่องจากข้อนี้เนี่ยมันเป็นวัฏจักรคาโน เพราะฉะนั้น เรารู้อุณหภูมิอย่างเดียวเนี่ยเราก็หา ซี โอ พี ได้แล้วนะครับ ก็เราก็ไปเอา ซี โอ พี ของวัฏจักรคาโนเนี่ยมันจะมีค่าเท่ากับ ที แอล ส่วน ที เอช ลบ ที แอล นะครับ เราก็แทนค่าอุณหภูมิ ศูนย์องศาเซลเซียสกับ หกสิบ องศาเซลเซียสเนี่ยเข้าไปนะครับ แต่ว่าเราแปลงให้เป็นเคลวินซะก่อน เพราะว่า ทุกการคำนวณในทางเทอร์โมเนี่ยมันต้องใช้อุณหภูมิเป็นเคลวินทั้งหมดนะครับ ก็ปรากฏว่า ซี โอ พี ออกมาได้ สี่จุดห้าห้า นะครับ เราก็ตอบ ถัดไป คำถามสุดท้ายเขาถามว่าค่า x นะครับ ณ ตำแหน่งที่สี่เนี่ยมีค่าเท่าไหร่นะครับ เราก็อาศัยความรู้เรื่อง entropy นี่แหละครับ ที่ว่า สาม สี่ ต้องเป็นกระบวนการ entropy คงที่เนี่ยมาใช้นะครับ เราก็ไล่ความคิดแบบนี้ว่าที่ตำแหน่งที่สี่เนี่ยเราจะรู้ว่า entropy มันจะต้องเท่ากับ entropy ของตำแหน่งที่สาม ซึ่งตำแหน่งที่สามเนี่ยเรารู้ว่า entropy ของมันก็คือ เอส เอฟ นะครับ S ของของเหลวอิ่มตัวที่อุณหภูมิ หกสิบ ผมก็ไปเปิดตารางอิ่มตัวที่อุณหภูมิ หกสิบ องศา นะครับ เอส เอฟ ของผมเนี่ยมันคือ หนึ่งจุดสองแปดห้าเจ็ด เพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งที่สามหรือสี่เนี่ย entropy มันจะต้องมีค่าเท่านี้เสมอนะครับ แต่ว่าเราก็รู้อีกเช่นกันว่าที่ตำแหน่งที่สี่เนี่ย มันเป็นของผสม ที่อุณหภูมิศูนย์องศานะครับ entropy ของของผสมเนี่ยมันหาจาก เอส เอฟ บวก X เอส เอฟ จี ใช่ไหมครับ ผมก็ไปเปิดว่า เอาละ เอส เอ็น entropy ของของผสมณตำแหน่งที่สี่เนี่ยผมรู้ว่ามันต้องมีค่าเท่านี้ เสร็จแล้วผมอยากหา x ที่ตำแหน่งที่สี่เนี่ยผมก็ต้องไปเอา เอส เอฟ ที่ศูนย์องศากับ เอส เอฟ กับ เอส จี ที่อุณหภูมิศูนย์องศานี่มาใช้นะครับ ผมก็ย้อนกลับไปดูตรงนี้นะครับ ผมก็ไปหยิบ เอส เอฟ กับ เอส เอฟ จี ที่อุณหภูมิศูนย์องศาเนี่ยมาเข้าสูตรคำนวณนะครับ เอส เอฟ บวก X เอส เอฟ จี นะครับ ผมแทนค่าเข้าไปนะครับ ผมจะคำนวณค่า x ออกมาได้ว่าเป็น สามสิบเก้าจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้น เราก็รู้แล้วว่าค่า x ที่ตำแหน่งที่สี่เป็นเท่าไหร่นะครับ ผมก็ตอบ ได้หมดละ นะครับ ก็ตอนท้ายของตัวอย่างนี่ผมว่า พี วี diagram เนี่ยทิ้งไว้ให้ดูด้วย ก็ปรากฏว่าท่านจะเห็นว่ามันยุ่งยากสับสนนะแล้วก็ ใช้อะไรไม่ค่อยได้นะครับ ในขณะที่พอเราวาดเป็น ที เอส diagram เนี่ยมันดูง่ายเพราะมันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่ตั้งฉากด้วยนะครับ เพราะว่า ในคาโนมันเป็น isothermal สองตัวกับ isentropic สองตัว มันก็มาวาดบนนี้มันก็เป็นเส้นตั้งฉากแล้วก็ ดูง่ายวิเคราะห์ง่ายนะครับ งั้นตัวอย่างนี้ผมก็จะจบการบรรยายแค่นี้นะครับ การบรรยายส่วนถัดไปจะอธิบายตัวอย่างที่ แปดจุดสอง ครับ